ขอบคุณมากค่ะตกลงไม่เท่าหน่แล้วขอบคุณมากค่ะคนนั้งหาไป่ั้งที่เธอได้่ัย

นี่เอาใหม่นะครพี่เดี๋ยวผมว่าพีบอาไว้บกี่ก่อนเดี๋ยว่เังนิวางไว้ตรงนี้ก่อน,ววน,น,น,อนที่ผมจะสับงให,นหน้พี่บอกว่่อยู่ จับตั้งมงนี่ป๊อกเด้งกันเลยนะครับผมนะเอาเอาเอาสองขาไหมเอาแต่ละห้าบาทสิบบาทเลยขอขอด้วยแล้วนะขอบคุณมากคขอบคุณมากขอโทษค่ะหน้าไ Okay, so um, I I can I can see this guy. Okay, okay. <laughs> so this gun uh, it has your name on it. Yes. So, uh, there's only one gun in the world. like okay. this. Yes. So um, I try to see your gun uh, somewhere in the middle of it. Okay. Uh, not the bottom. Uh. And even not the top. Um, can you move the gun? Okay. can you, okay. Uh, can you... Uh, snap your finger? Jump oh. to the oh, that is so it I may do it so fast that you can't see it, so you do the same move again. Okay. Uh, can you lift up the back about half of the back? So you put it right here. Yeah. Okay. Uh, I won't touch but can you snap your finger okay. once again? Oh, that is so <laughs> weird! <laughs> How so, uh, do you do that? our uh, songs uh, mm -hmm. are... Legit. It's a secret. <laughs> <laughs> so, it always some, uh, So, somebody said that uh, a has um, uh, fast-moving hands. Yeah? So, this time uh, I will show you it again. Okay. Uh, but really slow. So, uh, see the two of oh. spades, right? Yeah. Right here. Yeah. Uh, and <laughs> you put it in shit. <laughs> shape. Can you just push it in for me? <laughs> <laughs> I really don't get it. <laughs> <laughs> That's, awesome. That's awesome. Thank you. <laughs> <laughs> ผมให้ทคนดูด้วยค่มัให่ชว์ให้กล้องดแูแต่ผมจะไม่ดูนแน่นอนเะอ่ห่โอเคค่ะโอเคช่รผมขอคืนเลยที่เนี้ยผมจะไให้บเนี้ยใส่เข้าไปก็ที่นึ่นตง,ตง,นงตรงประมาณาสังเกตไหมครับเข้ามาตรงกลางกองครับ ถับเหยื่อล็อกจิตในที่หนึงครับให้ที่นือมันจะขึ้นมาอยู่ด้านบนใช่ไหมรับนะใช่เปล่าใช่ใช่ค่ะโอเคทีนี้สเต็ปที่สอ,นนอ,บบองนะครับเดี๋ยวช่วยแบมือให้ผมหน่อยครับฝากแปะเอาไว้ก่อนเอาเอาอีกมือนึงมาตบติดเอาไว้เลยครับอโอเคทีนี้ตั้งใจดีเลยครับให้บใบมือ่งใช้คือแจ็คล็อกจิกทีเนี้ยไอเดียองของผมทีม่ทำให้แจ็คลอกจิตแบบเนะี้ยมันเดินทางข้ามเวลาไปนะครับ โอเคตั้งใจดีนี่ครับอาจเราจิบที่มาอย่างนี้เสร็จแล้วกลายเป็น 8, แปดจิต้องเปิดใม้มีดูครับลูกบ้า <c oughs> บนเอาให้กล้องดูด้วครับ <c oughs> ขอบคุณมากค่ะคขอบคุณพีเ่เขาหน่อยนะขอบคุณมากค่ะ